เลยอะ พี่ชายไอยพี่สาวพี่ชาย
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี ผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวให้ในแบบหรือลูกค้าสั่งมาเลยนะ วันนี้ลูกค้าจะได้ทรงอะไรครับ
เอารองทรงสูงครับผมข้างขาว
ไถ ขาว
ครับผม
นวลกลืน
ครับผม
กินเกรียนเลยนะ
ครับผม
ข้างบนนี่ตัดยังออกยังไงครับ
ข้างบนไม่ต้องเอาออกมากครับผม
ไม่ต้องออกมาก
ใช่ครับ
ฟันปลาให้มันบางหน่อยไหมให้ลมถ่ายเทสะดวก
ใช่ครับผม
ให้สายลมและแสงแดดมัน ผ่านได้ง่ายๆมันจะได้ไม่ร้อนนั่นเอง
ครับผม
ถ้ามันหนามากทึบมาก เดินผ่านแดดมันจะอมความร้อนนะ และอย่างทำให้ ลูกค้าดู ผมมันหนาแล้วมันจะหงุดหงิดถ้าได้สไลด์ปลายๆออกมันจะโล่งสระก็แห้งง่าย นะครับใช้สบู่สระยังได้เลยผมสั้นอย่างนี้นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากนายแบบชื่อคุณอะไรครับ
ชื่ออั๋นครับผม
คุณอั๋นสะพานใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ คุณอั๋นเคยมาตัดกับที่นี่กี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
3 ครั้งแล้วครับผม
ยังไม่เคยลง YouTube ใช่ไหม
เคยลงไปครั้งหนึ่งแล้วครับ
เป็นของอาจารย์เบนซ์เป็นคนตัดให้ป่ะครับ
ทรง ใช่ครับผม
นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วตัดให้นะ ก็ เดี๋ยวช่างใหญ่จะตัดผมนะครับให้ดูแบบง่ายๆนะครับ ก็จะใช้นะครับเจ้าปัตเตอร์เลียนนะครับ เจ้าวอลนะครับวอล Super Taper cordless ไร้สายนะ สัญชาติอเมริกานะนำเข้า ถูกต้องของแท้ๆนะครับเดี๋ยวจะ หยอดน้ำมันให้ดูก่อน ก่อนจะตัดผมทุกครั้งต้องหยอดน้ำมันหล่อลื่นลดอุณหภูมิ ให้การตัดผมครั้งนี้มัน smooth ราบเรียบ1หยด2หยด3หยดนะครับอย่าเยอะนะครับถ้าเยอะแล้วไหลใส่หน้าลูกค้าอีก นะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะตัดแบบรองทรงสูงแบบโบราณโบราณให้ดูนะ นะครับก็ ไถขึ้นไปเลยนะครับ นี่เลย ตวัดขึ้นไปเลย โดยผมใช้นะครับมุมปัตเตอร์เลียนด้านไหน ด้านซ้ายนะครับ นะประมาณนี้ นะครับ แล้วก็อะไรโดยผมใช้มุมด้านขวา ไถวิ่งขึ้นมาเลย มันไม่สวยก็เอาใหม่ ไม่สวยก็ตวัดช่วยด้วย แล้วก็ไถ เอาไปลองทรงสูงมาตรฐานนะ คุณอั๋นใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาไม่ต้องสูงมากแล้วกัน
ครับผม
แต่ถ้ามันไม่สูงสะใจเดี๋ยวช่างใหญ่จะตัดให้อีกรอบนึงนะ เดี๋ยวตัดถามใจคุณอั๋นดูก่อน ไถตวัดขึ้นไปเลย ตะแคงมุมใช้มุมปัตเลื่อน นะครับ เข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ถ่ายขึ้นไป โดยนะครับ ใช้มุมด้านขวานะครับตวัดขึ้นไปเลย นะครับ ทีนี้นะครับผมจะใช้หวีอะไร หวีสไลด์ขึ้นไปเลย หวีสไลด์ขึ้นไปเลย หนึ่งแนบสองยกสามรอย พยายามนะครับบิดหวีออกนะ สไลด์ สไลด์ขึ้นไปเลย สไลด์ขึ้นไปเลย สไลด์ขึ้นมาเลย ด้านล่างนะครับผมถอยผมปรับเป็น 0.5 นะ ผมใช้แปรงมาปัดแล้วผมตวัดขึ้นเลย เห็นไหม มันจะนวลรับกันทันทีเลยนะ ใช้มุมแบบเลื่อน ถอยสกรูกลับขึ้นมาครึ่งหนึ่ง เพื่อจะมาลบเส้น ถอยสุด เก็บตรงนี้ออก มันดำนิดนึงสไลด์ ปรับเป็นฟันศูนย์นะ สไลด์ไปเลย เนี่ย ลองฟันใช้ได้อยู่ แต่เราตัดด้วยหวีมันคล่องๆหน่อยนะครับ เราใช้ลองฟันช่วยด้วยนิดหน่อยก็จบแล้ว นี่นะครับ ไล่ขึ้นไปเลย นี่ค่อยๆไล่ ค่อยตัดขึ้นไป สไลด์ไปเลย ถอยปรับสูตรตวัดขึ้น ปัดกวาดเศษผมออก ถอยนะครับลงมาเป็น 0.5 เนี่ย เราสามารถตวัดขึ้นได้ด้วย นะครับ ปรับเป็นฟันศูนย์นะครับ จัดการตอนนี้ ยังดำอยู่ หนึ่งเนี่ยสองยกสามรอย เอียงหวีใส่เลย ค่อยๆไล่ นะครับเข้ามาดูใกล้ๆครับเนี่ยเข้ามาดูใกล้ๆ ประมาณนี้ครับ เอียงหวีแล้วก็นอนหวี ขอบปีกตรงนี้สำคัญนะเนี่ย ดูดีๆมาดูใกล้ๆครับนะครับ ครับ ช่างใหม่ทำไม่ได้ เนี่ย ต้องลอยๆหวีขึ้นไปนะครับปาดออกเนี่ย ปาดออกไม่เยอะนะมิล2 มิลมิล2 มิล ตัดให้มันสูงเท่ากับอะไรด้านซ้ายนั่นเอง ตัวนี้ถอยปรับสุดเป็น 0.5 ตวัดขึ้น มันไม่หมดหรอกมันยังดำๆอยู่ไหม นะครับแล้วก็ ถอยปรับมาครึ่งหนึ่ง 0.25 แล้วเก็บ ตัดจากหลังไปหน้าหรือตัดจากหน้าไปหลังก็ได้
หมดแล้ว
ทีนี้เราก็มาอะไร เก็บขอบเก็บเหลี่ยมหมดเนี่ย ตรงนี้ กดออก ที่มันดีดๆพวกนี้เอาออก ตรงนี้ดีดๆนิดนึง ด้านหลังครับ พอนะ
ครับผม
โอเคทีนี้ก็เหลือข้างบนครับฟันปลาออก มันจะไปยากอะไรฟันปลา ก็หาน้ำมาฉีดซะหน่อย ฉีดน้ำหน่อย ข้างหน้าจะกันไหมหรือจะปล่อยธรรมชาติ
กันครับ
สับให้ปลายมันบางหน่อย สับให้ปลายบาง เอาบางเท่าไหร่เอาประมาณสักเอาออกสัก 30% นะ จะได้โล่งๆหัวหน่อย ตอนเช้าก็ใส่นะครับมูสนะครับหรือว่าใส่เจลก็ได้ นะครับถ้าไม่อยากเปียกก็ใส่เป็นแว็กนั่นเอง ลดตอผมออกนะ กรรไกรต้องคมพอดีนะ ถ้าคมมากมันจะดึงไม่ได้ ซอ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 เนื้อผม มันหนาตรงนี้ก็ซอซอซอออก ซอซอซอ มันอยู่ในหลุมมันลดตอมันออกหน่อยให้มันจาง นะครับ แล้วผมก็จะใช้นะครับ เจ้าตัวกันขอบนะของ เจ้าวอนนะครับดีเทเลอร์ เนี่ยเป็นแผลเป็นใช่ไหมแล้วก็กันปกติเลย มันก็แต่งปกติให้เข้าไป ข้างหน้า ขั้นแต่งๆนะพอ แล้วเราก็ลงไปมีดซะ ตรงนี้เราก็ลงก็หน่อย ผมลงไปมีดสดๆเลยนะเนื่องจากอะไร เรามีความชำนาญ แต่ก็อย่าประมาทนะเพราะอะไร ถ้าเป็นมือสมัครเล่นมือใหม่ก็ต้องใช้เจลโกนหนวดช่วยด้วย ใช้สบู่ก็ได้ครีมนวดก็ได้ สิวเขาเนี่ยก็ข้ามนะไม่ใช่ไปขูดรูดไปเลยก็มีแต่เลือดจะมาแทนนะครับ กันแค่นี้ก็พอ ของคุณอันนี่ใส่เป็นแว็กหรือว่าเจลแว็กเอาเปียกๆหรือแห้ง
เอาแบบแห้งนะครับ
ๆแห้งๆนะถ้าแห้งๆผมจะใส่เป็นแว็กให้นะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับคุณอันที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอ สอนให้ผมลง YouTube นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานธรรมทาน เป็นทานบารมีนะครับขอให้อานิสงส์การเป็นนายแบบวันนี้ ลูกค้าจริงๆนะไม่ใช่นายแบบจ้างเข้ามานะ ลูกค้าจริงๆหน้างานนะจริงๆนะ ก็ขอความอนุเคราะห์นะครับ คุณอั๋นนะครับถ่ายวิดีโอนะ คุณอั๋นก็ไม่ได้ค่าตัวด้วยนะเพราะฉะนั้นคอมเมนต์ด้วยคำสุภาพนะครับให้เกียรติลูกค้าช่างใหญ่ด้วย ขอให้คุณอั๋นและครอบครัวมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับทำกิจอันใดก็ขอให้สำเร็จเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะเฮงๆรวยๆ ทำงานบริษัทก็ขอให้มีโบนัสเยอะๆค้าขายดีๆนะครับเจ้านายรักเจ้านายชอบเจ้านายเมตตาเจ้านายหลง งวดหน้าจะให้คุณอั๋นใส่ทองเส้นเท่านิ้วโป้นะครับ อันนี้ใส่เล่นๆนะ ครับ รูปๆดึงๆขึ้นมานะครับ สั้นมากก็ไม่ได้นะเพราะว่าน่าจะอะไรน่าจะกลมใช่ไหมคุณอั๋น
ครับผม
ต้องให้มีเนื้อผมข้างบนด้วยนะครับประมาณนิ้วครึ่งไม่เกิน2นิ้วกำลังสวยนะถ้าอยากให้หน้ายาวก็ต้องไว้สักนิ้วหนึ่งนะครับก็จะยาวขึ้นมาประมาณสัก3นิ้วหน้าคุณอั๋นก็จะยาวนะครับ ยังเล่นได้อีกหลายทรงนะ เห็นคุณอั๋นบอกว่าจะให้ตีเส้นด้วยไหม
ใช่ครับ
ตีเส้นบากเหมือนไมค์ไทสันเหรอ เอาเฉียงเฉียงใช่ไหม
ถ้าบาง ใช่ครับ
เฉียงเฉียงเส้นเดียวใช่ไหมหรือ2เส้น
เส้นเดียวครับ
หรือเอา twin cam คู่เลยดีไหม <laughs> twin cam คู่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการตีเส้นนะครับง่ายๆเลย เข้ามาใกล้ๆเลยครับ นะครับ กลับตาคุณอั๋นกลับตานะ จิกโชะลากลงนิดนึง โชะลากลงนิดนึง จะให้ผมลงไปมีดไหมหรือเอาแค่นี้ก็พอ
แค่นี้ก็พอ
โอ้โห รวดเร็วทันใจนะครับ คุณอันคิดว่าวันนี้ฝนจะตกไหม
ถูก
<laughs> ตกขอบคุณบริษัททวินเวิลด์เทรดดิ้งจำกัดนะที่สนับสนุนผ้าคลุมซอยดอโคไม่มีขายนะช่างใหญ่ได้รับการสนับสนุนสปอนเซอร์มา2ปีเต็มๆแล้วส่งผลไม้มาให้กิน2ปีแล้วนะแล้วก็ส่งไปบิตโกนส่งผ้าคลุมซอยมาให้ ก็ขอให้ทุกคนนำเทคนิคต่างๆที่ช่างใหญ่มอบให้ฟรีๆไม่มีเงื่อนไขนะ เป็นวิทยาทานนะเอาให้ไปต่อยอดไปสร้างงานสร้างอาชีพเลี้ยงครอบครัวนะช่างใหญ่หวังว่าทุกคนนะครับคง ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วยก็ขอให้ทุกคนสู้มุ่งมั่น ก้าวข้ามความยากจนไปให้ได้ พวกเรายังจนอยู่นะพวกเราต้องทำงานทุกวันใช่ไหมคุณอั๋น
ใช่ครับ
ถ้าพวกเราถ้ารวยแล้วก็คือไม่ต้องทำงานแล้ว ใช้เงินอยู่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นสู้ๆต่อไปนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับ รูปทรงรองทรงสูงไถขาวนวลคืนนะครับมาตรฐานนะครับก็คือ เราจะไปขึ้นให้มันสูงกว่านี้ก็มันก็เลยมาตรฐานนั่นเอง <laughs> นะอันนั้นก็เป็น advance เป็น วินเทจอะไรก็ว่าไปนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับคุณอันขอบคุณครับบ๊ายบาย